สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้ Bandit Clan มีแค่ผมคนเดียว คือจะมาลองฆ่า SuperZombie ที่เขาว่าจะ drop ของดี โอเค จะมาดูกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหม แต่ไม่รู้ว่าจะ drop ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องลองดูกันอีกที โอเค รู้สึกว่าไอ้ผีตัวนี้จะอยู่แถวฮอนะครับ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองของเซิร์ฟแท้นะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เพราะว่ามันเมื่อก่อนมันเคยเปิดสมัครฟรีไป แล้วตอนนี้มันก็ปิดสมัครไปแล้ว ก็นั่นแหละครับ คนก็เลยไม่ค่อยได้เล่น ไม่มี ID เล่นกัน เพราะปิดสมัครฟรีไป นี่นะครับ ก็เขาว่ากันว่าให้วิ่งลากผีเอาเลย โอ้ย ก็นะ วิ่งลากผี โอเค เมืองนี้ก็เป็นเมืองน่าจะรู้จักกันดีนะครับ คือนอร์ โอเค นั่นไง มันร้องมาแล้ว มันอยู่ไหน โอเค หวังว่าคงไม่โดนกัดตายก่อนที่จะถึงคิวเรานะ เรือ โอเค ยอด ถึงแล้ว ก็นี่ครับ ไอ้ SuperZombie ตัวนี้ เขาว่ากันว่าประมาณยิงที่หัว สัก 20 กว่านัด ไอ้ผีวาร์ปตัวนี้ อย่างหลอน โอเค ขอยิงกันเลย ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ กลัวจะเฟลมากเลย ทั้งกรีดทั้ง นะ ทั้งกรีด ทั้งกรีดทั้งร้องทั้งวาก สุดยอด หลอนได้จริง ผมเล่นผมก็ ระวังพอตัวเลยนะ ผมมายืนโง่ยิงผีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมีคนมา หาฟัน แต่มันคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกมั้ง นะ ผมเตรียมกระสุนมาเท่าที่จะได้แล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ฆ่าผีแล้ว drop ปืนด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ย โห My God สมัยที่ผมเล่นเซิร์ฟนี้ ก่อนที่จะไปเล่นประจำที่ TH อะ ก็ฆ่าผีแล้วไม่ drop ปืน ทำไมไม่ตายอะ คือเมื่อรอบที่แล้วผมมาก็มาอีท่านี้เลย มาแบบนี้เลย ยิงมันไม่ตายตาย เฟลมากรอบที่แล้วยิงมันไม่ตาย กระสุนหมดก่อนแถมโดนคนยิงซ้ำอีก โห ปืนใกล้พังแล้ว ไม่ก็ผียังไม่ตายเลย ตายทีเถอะ สงสารกูที กระสุนก็ไม่มีตัวก็ถูกๆ นั่น ปืนพัง ไม่เป็นไร ผมมีสองกระบอก โอ้โห ตายสักที ตายแล้ว drop อะไรไหม drop อะไรไหมวะ เยสเคกว่าจะตาย my god โห เป็นปืนที่ ผมไม่ค่อยชินกับเซิร์ฟนี้เท่าไหร่อะ แต่มันก็เคยเป็นเซิร์ฟหลักของผมนะ โอ้ drop เคสไตล์อันเดียว โอ้โห ดูไว้นะครับ มันไม่คุ้มกับกระสุนมากอย่างแรง สู้ไปฆ่าไอ้ผีพวกนี้ยังจะคุ้มกว่าอีก บอกเลย คุ้มกว่าฆ่าไอ้ผีพวกนี้ โอ้โห my god โอเค ก็หมดวาระกับเซิร์ฟนี้แล้ว อยากรู้เท่านั้นแหละ เซิร์ฟนี้มันจะเป็นยังไง เวลาฆ่าได้ ก็นะ โอเค ก็ใช้กระสุนไปเยอะอยู่ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาแค่ให้ดูว่าถ้าเกิดฆ่า SuperZombie ได้แล้วมันจะ ได้อะไรมั่ง แต่ก็ได้เคสไตล์มาอันนึงก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับผม คือเขาแบบยังไงอะ เขาที่เขาบอกกันมาว่ามัน drop snipe แต่ผมก็ไม่ได้ โอเค ช่างมัน งั้น เราไปกันดีกว่า บ๊ายบายครับ สวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ